สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ สาวก Isuzu นะครับ เปิดจอรอเลยนะครับ วันนี้นะครับมีตัว Minor Change นะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับ 1.9 LDA นะครับ ปี 2020.21 นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยดุดันมากๆนะครับ กับสีดำตัวนี้นะครับ ใครที่อยากได้รถตัวกระบะแคป Highlander ตัวสูงนะครับ โฉมใหม่ๆนะครับ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงเกือบแสนเลยนะครับ คันนี้นะครับ ไม่ใช่เกือบแสนอีกแสนเลยแหละนะ คันนี้ที่เพชรยนต์เสนอขายนะครับ 610,000 บาทถ้วนเลยนะครับ กับรถปี 20.21 นะครับ คันนี้เลขไมล์50,000นะครับ เลขไมล์50,000 แล้วก็มันมีเศษหลักพัน แต่ผมจำไม่ได้ละนะ เลขไมล์50,000นะครับ รถปี 20.21 เป็นสีดำนะครับ ราคาเพียง 610,000 บาทถ้วนนะครับ ซื้อสดคุ้มแน่นอนคันนี้นะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงป้ายแดงมันน่าจะอยู่ 6 7 หรือว่า 7 ต้นๆเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้นะ เพราะว่าตัว 1.9 LDA เนี่ยก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับสำหรับตัวที่เป็น Highlander นะครับ คันนี้เป็นปี 20.21 นะครับ ก็คือโฉมผลิตเป็นโฉม 20 ตัวกระจังหน้าเนี่ยมันจะเป็นเขี้ยวยาวอยู่นะครับ แต่ว่าเป็น D-Max ละ เป็น Isuzu ที่เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ แต่ว่าตัวเขี้ยวกระจังเนี่ยมันยาว ถ้าเป็นตัวใหม่ปี 22 เนี่ยเขี้ยวมันสั้นลงนะครับ มันแตกต่างกันแค่นี้ <laughs> แค่นี้จริงๆ ไม่มีอะไรต่างจริงๆนะ มันต่างกันแค่ตัวกระจังหน้า แค่นั้นเองที่เป็นโครเมียมนะครับ ตัวปี 22 มันจะมีเหลือบสีน้ำตาลน้ำตาลเทาๆมานะครับ พวกไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เต็มดวงนะ มี Daytime Running Light โคมข้างในเป็นสีดำนะครับ สลับกับตัวที่เอาไว้ตัดแสงให้เพื่อให้ลำแสงมันออกมาแบบชัดเจนข้างในนั่นเองนะครับ อันนี้ก็โคมเดิมใสๆเลย ตัวรถเป็นสีดำนะครับ ชุดกันชนแนบสนิทเนี่ยสีเดิมทั้งคันนะครับ รถสวยๆเลยคันนี้นะครับ พวกไฟเลี้ยวนะจะย้ายลงมาอยู่ด้านล่างนะ คู่กับไฟตัดหมอกนะครับสำหรับตัว LDA เนาะนะครับ ถ้าเป็นตัวสูงเนี่ยไฟเลี้ยวอยู่นี่ ไฟตัดหมอกอยู่นี่ แต่ถ้าเป็นตัวต่ำอ่ะไฟมันจะเฉียงลงไปฝั่งนี้ มันจะอยู่คู่กัน2ดวงนะครับ อันนี้มันเป็นตัว 1.9 LDA นั่นเองที่เป็นตัวสูงนะครับ รถเดิมๆมาเดิมมากเลยนะ ไมล์59,000 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไมล์59,000 ราคา 610,000 บาทถ้วนนะครับ ตัวนี้ LDA ตัวนี้เรามีสีขาวสีดำด้วย สีเทาด้วยนะครับ มันจะมีคันหนึ่งที่เป็นสีขาวราคา 579 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะเป็นรถโฉมนี้เลยนะครับ ราคาถูกมากนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะนะครับ ล้อแม็กก็เป็นตรงรุ่นนะครับ เป็นแม็กสีบอลเงินนะครับ น็อตก็เป็น 6 ก้าน 6 รูร้อย ดิสเบรกคู่หน้า ฝาครอบ Isuzu ยาง Bridgestone นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นยางติดรถเนาะ เป็นยางปี 20 นะครับ เป็นยางติดรถมานะ ยางปี 2020 นะครับ พวกชุดช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นพวกคอยปีกนกเดิมนะครับ หัวมงหัวม้าอะไรเดิมหมดนะครับ ดูดิใหม่ๆอย่างนี้เลย นะครับเนี่ยปีกนกตัวบนนะครับ หัวโช้คอะไรต่างๆ เดิมสนิทเลยนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน นะครับ ถ้ารถใหม่ประมาณนี้ก็ต้องแจ้งกันให้ทราบตรงๆเลยว่าเจ้าของเดิมน่าจะผ่อนไม่ไหว นะ อาจจะโดนยึดไปแล้วก็บริษัทผมไปประมูลมาจากแหล่งประมูลรถยนต์อีกทีหนึ่งเนาะ นะครับคันนี้เป็นตัว Space Cab แคปเปิดได้นะครับ เป็น Highlander ตัวใหม่ นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะมีหลอดเป็นหลอด LED นะ เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะ โอ้โหฝุ่น ฝุ่นลงแบบเห็นได้ชัดเลย นะครับ แล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียม นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียม แล้วก็ตัวเนี้ยสันประตูมันจะยาวมาถึงตัวแคปเลยนะครับ มันจะตรงกันเป๊ะนะสันประตูตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีขอบสันด้านล่างอีก นะครับ ตรงนี้นะ ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้เดิมไม่มีชนแปะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ติดฟิล์มเบอร์ 80 รอบคันด้านหลังมีไล่ฝ้าพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับแม็กไลเนอร์มีให้แล้วสำหรับตัวนี้นะครับ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับแม็กก็เป็นลายเดียวกับด้านหน้ายางติดรถตรงรุ่นนะครับ ปี 20 ของ Bridgestone นั่นเอง นะครับคัสทรงคัสซีนี่เดิมหมดนะ เดิมหมด นะไม่มีเว้าไม่มีผ่าไม่มีแหว่งนะครับรถเดิมๆนะครับ เนี่ยล้อยางอะไหล่อยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ แต่รถสมัยใหม่ทำไมแหนบมันน้อยจัง มันมีแค่ฝั่งละ3เส้นหนึ่งมั้งเนี่ย นะครับ แล้วก็ตัวดำก็พ่นกันสนิมมาให้แล้วนะครับดำปืดเลย เนาะ ไฟท้ายตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายของตัว ที่เป็นตัวกลาง ถ้าเป็นตัวธรรมดาไฟก็จะเป็นหลอด ไส้ทั้งหมด แล้วก็โคมมันจะเป็นคนละแบบนะ อันนี้มันจะเป็นโคมของตัว 1.9 LDA นะครับ โคมมันจะมี detail ตรงนี้นะ เป็น shape มันนะ ความเว้านะครับ แล้วไฟก็จะเต็มดวงตรงนี้นะครับ โลโก้ Isuzu D-Max อยู่ครบนะครับอ้าวรถคันนี้ออกที่สุพรรณ หรือว่าไปยกรถจากสุพรรณมาแล้วจดที่กรุงเทพประมาณนั้น นะครับ มือเปิดด้านหลังเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมกล้องนะครับ มีให้เลย นะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ เหมือนเดิมนะ จุดเม็ดอาร์คนะครับ ทั้งนอกทั้งในนะ ตัวรถไม่มีซ่อมนะครับ รถเดิมๆ สวยมากนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ตัว 1.9 LDA นะ โอ้โห ไม่ถ่ายดีกว่า ขยะเยอะ นะ 1.9 LDA นะครับ ปี 2020.21 นะครับ รถที่เป็นตัวสูง นะ Highlander เกียร์ manual 6 speed เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ Blue Power คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ เนี่ยเพลาขับหลังเดิมมากเลยนะ เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับ ดำปึ๊ดเลยโช้คอัพซ้ายขวาแหนบเดิม นะครับ ปลายท่อเสียเดิม นะครับ รถสวยๆ ดอกยางใหม่ๆ นะ ใช้ได้อีกยาวนะครับ คันนี้ราคา 610,000 บาทถ้วนเลยนะครับ กับเลขไมล์เพียง 59,000 กิโล นะครับ เป็นตัว Highlander 1.9 LDA สีดำนะครับ ใครที่หาอยู่นะ ตัวกระบะแคปสีดำตัวสูงคันนี้นะครับ ก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะ นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับพวกคัสซีนี่ก็เดิมหมดเลยนะ ท่อไอเสียก็ไม่ขึ้นสนิมนะโช้คอัพเดิมคัสซีเดิม นะครับ ท่อพักกลางยังอยู่นะครับ แม็กก็เป็นตรงรุ่นเลย ยางก็เป็นติดรถตรงรุ่นมานะครับ ยาง Bridgestone ปี 20 นะครับ บอดี้โครงสร้างรับประกัน 100%นะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักกับสีตัดแต่งตัวถังแน่นอนนะ รถที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เนี่ยรถสวยๆนะ เดี๋ยวผมให้ดูด้านในนะครับ ตัวกุญแจของปี 2021 มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ มือเปิดก็จะเป็นลักษณะแบบตูดกระดกหัวมุดลงไปอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะ ข้างในเขาก็ต้องบอกว่าเป็นทรงสปอร์ตสุดๆนะสำหรับ Isuzu D-Max ตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำ นะครับ มัน minor change ข้างในใหม่ทั้งหมดนะครับ ถ้าดูจากแผงประตูเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าแผงประตูก็จะเป็นสีดำแล้วก็ มันจะมีความโค้งของแผงประตู แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิก ยาวลงมานะครับ ตรงมือเปิด กระจกไฟฟ้า 2 บานนะครับ ออโต้บานคนขับ central lock ตัวปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า นะครับ ตัวนี้ปรับไฟฟ้าแต่พับมือนะ ตัวกระจกมองข้าง นะครับ คอนโซลด้านบนก็เปลี่ยนใหม่เนี่ย ช่องแอร์ก็จะมีขนาด ให้ดูสปอร์ตขึ้นนะ เล็กลงนะ แต่แอร์เย็นเท่าเดิมนะ ราคา 610,000 บาทเนี่ยนะครับ เรามีใบสคบถูกต้องตามกฎหมายไม่มีขายเกินแน่นอน นะครับเนี่ยไมล์59,038 กิโลรถปี 20.21 1.9 LDA นะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะมีขนาดใหม่ที่เล็กลงนะครับ แต่วงรอบการหมุนเนี่ยเท่าเดิม เพราะว่ามันเป็น rack ไฟฟ้า เนี่ยผมสตาร์ทเครื่องให้ชมเลยนะครับเนี่ยปัดเรือนไมล์เนี่ยใช้ได้ทุกจุดนะครับ รถเดิมๆสวยๆเลยนะพวงมาลัยก็จะเป็นหนัง สามก้านนะครับ เป็น multifunction ฝั่งซ้าย
และของออกเสียงหนึ่งเสียงทำ
แสดงโขนและรำอวยพรเพื่อแสดงถึงศิลปวัฒนธรรมของประเทศไทย
นะครับเป็น multifunction ฝั่งซ้าย เดี๋ยวเบาเสียงก่อน เดี๋ยวโดนเล่น นะครับ เป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะพวงมาลัยก็ขนาดเล็กสวยเลย แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้ก็เป็นตัว touch screen นะครับ มีกล้องให้ นะครับเป็น touch screen นะครับพลาสติกยังแปะอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะออกเลยนะ ช่องแอร์ก็มีการ minor change ใหม่ตรงนี้ นะครับ ตัวคอนโซลเนี่ยมันจะอยู่สูงขึ้นนิดนึง นะครับ แต่ว่าที่เก็บของอะไรด้านบนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ไฟขอทาง นะครับ คอนโซลด้านซ้ายก็เปิดได้บนล่าง นะครับ เปิดได้บนล่างนะครับ คู่มือ book service มีให้ครบหมด แอร์เป็น manual นะครับ แอร์เป็น manual นะครับ ใช้งานง่ายเลยเนี่ย เปิดแอร์ ปรับอุณหภูมิ ปรับทิศทาง อย่างนี้ อันนี้ก็ วนอากาศ ในรถ แล้วอันนี้ก็เอาอากาศข้างนอกเข้ามา อันนี้ก็เป็นไฟเตือน passenger airbag อันนี้ power outlet USB มีให้ครบ นะที่วางของ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual 6 speed นะ หัวเกียร์แบบโอ้โหสุดๆ เกียร์ manual 6 speed นะครับ คือตัวนี้เกียร์หล่อนะเกียร์หล่อมากเลย ถุงเกียร์สวยๆเลย คอนโซลตรงเกียร์เนี่ย สีดำตัดสีเทานะครับ สวยงามมากนะ เวลาเข้าถอยหลังก็ต้องยกขึ้น มันจะมีเกียร์ยกกับเกียร์กด ถ้าเป็นพวกนาวาร่าหรือไททันอย่างเงี้ย มันจะเป็นเกียร์ที่ต้องกดหัว นะ ถ้าเป็น Isuzu เนี่ยจะยกก้าน เอ้ยไม่ใช่เออใช่ใช่แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่เป็นตัวเก่ากว่านี้ที่เป็นเกียร์อีกรุ่นหนึ่งมันก็จะ เขาเรียกว่าดันดันมันไปให้สุดอะแล้วมันก็จะเข้าเนาะ นะครับตัวเบาะของคันนี้ก็สปอร์ตมากนะครับสำหรับ Isuzu D-Max 1.9 LDA คันนี้ นะครับตัวเบาะก็สวยๆเลยนะครับ เป็นเบาะผ้า นะครับเดี๋ยวตรงนี้ต้องเก็บงานให้เนาะเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะเดี๋ยวให้ดูในแคป สำหรับคันนี้ นะครับในแคปของ D-Max ตัวนี้ก็กว้างเลยนะครับ กว้างมากแล้วเบาะเนี่ยเปิดขึ้นได้เพราะว่าด้านล่างมันจะเก็บ แม่แรงแล้วก็ถุงเครื่องมือ นะครับ กว้างและสะอาดนะครับสำหรับ Isuzu D-Max 1.9 LDA ตัวนี้ นะครับ ข้างหลังนั่งได้นะขนของก็ได้ใครขายของหรือ นะครับตามในกรุงเทพหรือตลาดนัดนะครับ ซื้อตัว 1.9 LDA ไปใช้คุ้มแน่นอน นะครับ ซอกแคปก็เดิมๆนะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ทั้งสองฝั่ง นะครับรถเดิมมากนะครับ เพียงแต่ว่ารถที่มันอยู่ในโกดังเก็บรถ3เนี่ย มันจะยังไม่ได้โดนล้างแบบเคลียร์ไม่ใช่แบบ clearing 100%มันยังไม่ได้ โดนทำประมาณนั้น มันก็เลยยังมีคราบฝุ่นคราบอะไรอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมห้องเครื่องกันนิดนึงเนาะ นะครับ เพราะวันนี้ถ่ายไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ชม คันนี้ก็อย่างที่แจ้งว่าน่าเป็นรถเจ้าของเดิมน่าจะผ่อนไม่ไหว เปิดยังไงเอ่ย ได้ละนะครับ เนี่ยเปิดขึ้นมาก็ฝากระโปรงก็เดิมห้องเครื่องก็เดิม รถสวยๆเลยสำหรับคันนี้นะ Isuzu D-Max 1.9 LDA นะครับ เป็นเครื่อง 1.9 Blue Power นะครับ DDI นะครับฝาเดิมแน่นอนนะครับพอดีมันย้อนแสงนิดนึง นะครับเนี่ยฝากระโปรงนะครับ เดิมสนิท นะครับ อาจจะมีร่องรอยบ้างนิดนึงเนาะ นะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีขยับ นะครับรถสวยๆนะแก้มเดิมคานเดิมหมด ปั๊มลมปั๊ม ABS เดิม catalytic เดิม เทอร์โบเดิม นะครับ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับ ห้องเครื่องแห้งสนิทแบบนี้เลย ราคา 610,000 บาทถ้วนนะครับสำหรับคันนี้ ถ้าลูกค้านะครับอยู่ต่างจังหวัดแล้วสนใจในตัวรถกระบะนะครับ ที่อยู่ ที่กรุงเทพที่อยู่ไกลอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อรถได้นะครับ ก็สามารถ add ไลน์กันเนาะหรือว่าโทรติดต่อกันนะครับ แล้วก็จองรถทางออนไลน์ได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ ทั่วประเทศ นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าเราก็จะอยู่ต่างจังหวัดกันหมด ลูกค้าผมเนี่ยจะอยู่ทางบุรีรัมย์โคราช บุรีรัมย์โคราชเนี่ยจะเยอะนะครับ แล้วก็ภาคใต้อย่างนี้นะครับ ขอนแก่นเนี่ยโห อุบลขอนแก่นอุดรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแบตเตอรี่นี้ก็เป็นแบตน้ำนะครับของ Panasonic นะครับ หัวแบตเนี่ยก็ไม่มีขี้เกลือนะเดิมๆนะรถสวยๆนะครับ แก้มก็เดิมหมดเลยนะใครที่กำลังตัดสินใจนะครับอยากซื้อป้ายแดงนะครับ แต่ว่าราคามันก็จะสูงกว่ากันแสนกว่าบาท นะครับ แล้วต้องรอรถอีกนะ ซื้อรถกับเรานะครับ ตอนนี้มีรถให้เลยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max ตัว 1.9 LDA นะเรามีประมาณ 4-5 คันเลยนะครับมีทั้งสีขาว สีดำ สีเทาดำ สนใจคันไหนก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ เดี๋ยวผมแอดไลน์ส่งรูปภาพนะครับ จองรถกันทางออนไลน์จัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งรถให้นะครับ นี่เลยรถสวยๆ แบบนี้นะครับ ยังไงก็ต้องฝากกดติดตามกันไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ